หัวไปหาตึงแฮชัดยากเลยนี่
สบายดีทุกคนสบายดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน พี่น้องแดดแดดกับเจดำนะสวย
เห็นยังเฮ้ย
ส่วนมาหาอันแดดแดดนะสันอันยังเฮิงยังสิมาแดดถ้าแดด
บ่
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
นายแห่งขึ้นผา
สบายดีพี่น้องป้าบุญก็บ่ได้
อยากมาหาเอื้อยเสี่ยว
เฮ้ย
เออมานั่น
เฮ้ย
ต้องนั่นต้อง
พังยังสิว่าให้พัง
มา
มาส่วนตัวไปบุญไป ปิดห้าน
เฮ้ย
อันไปตอนนี้เฮ้ย
เออ ไป
สบายดีพี่น้อง
เขาเขาจะไปงานพระธาตุโพนโตไปของเขาถึงมันนี่
ค่ำๆแล้วก็มา ไปตอนจักหน่อยแหละ
ไปตอนยังหน่อยนี่
อืมพี่ไอ้เผาห้านเด้อ
เต้งน่ะไปแล้ววานนี่เต้งน่ะ
<laughs> เป็นได้เฮ้ยขายดีจะบ่เฮ้ย
นะคะอยู่
อืม
เต็งไปงานท่าแล้วเต็งน่ะว่านนี่
โอ้ห่านพี่น้องลายกว่าคู่มือเด้อ
เอาอัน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 ออกมาเนี่ยอะไรค่ะเฮ้ย
ลายกว่ามือเฮามาอีกได้
ครับออกมาบอกยันว่าจะไปน้ำ
อืมเจดำไม่เรื่องมาหาเอื้อยเสี่ยว
บอก
เออ
ยังเหลือเงินแสนเดียวมันใส่เฮ้ย
เออ
โอ้แสนหนึ่งมันบ่ได้หน่อยเด้อพี่น้องแสนพังเด้อแสน
โอ้ย
อืม
บอก
อีหยังเด้อนี่ เอ้ย
เงินแสนหนึ่งหอดใส่พี่น้อง
<coughs> เฮ้ยเอ็งได้ยินข่าวว่ามีข่าวดี เอฟ ซี มาเหมาบ่หรือจังใด
แมน
เหมาเท่าใดเฮ้ย
ท่านกวน
อืมเหมาแล้ว
อ่า
ฮะ
อันเมาแล้วหาพันจ่ายเงิน
อ๋อเหมาเอาของไปให้ไผเฮ้ย
น้องทุยมาเอา
อ๋อเออท่านได้ที่อยากอุดหนุนแม่นางดำมาได้เด้อพี่น้องเด้อยินดี แล้วก็ขอบคุณล่วงหน้าไผนะเฮ้ยแม่เลข <coughs> เจดำแดดแดดพี่น้องเอ้ยแดดแดดตอนนี้สองโมงกว่าบ่ประมาณนั้นน่ะสองสามโมงว่าส่วนมาหาแม่บักดำเป็นหยังบานป้าฮ้อนๆเนาะแต่แม่นสะอาด
เสือผัดเสือขัดขัดเลย
อ่ะกูยมึงดูพี่น้องหาละถิ่มถอด มันจนขับมันแหละเอาเอาหูลูกเพิ่นสิริเอาเอาให้เพิ่นเฮ็ดเอา
แฮก
<laughs> ฮ้อนลีแล้วมึงได้ยังมาแส่ไหนเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยอันนี้ก็มีได้เฮ้ย
อืมเฮ้ยตัวใดยังมาแส่ตัวเอาตู้แส่มาแส่นะเบิ่งสิเบิ่งก่อนพี่น้อง
มันหลายอย่างเลยพี่น้อง
ตู้แส่ดาวนี่โอ้เออมัดไว้นี่นี่แหละอันนี้นะอันผักกระดาวบ่าวบอยสิเตรียมไว้งานมื้อหมอลำเรื่องมาพี่น้อง
เฮ้อ
อื
โอ้ยลูกเขาก็อยากเบิ่ง
ม โอ้แหนมตัวก็มีนะเฮ้ยผู้พี่น้องดีโดหลอดโอ้อึ่งบ่ได้หลักกินบ่อึ่งเฮ้อ
ดำดำ สบายดีไปลุงนะแม่โอ้ยอุ้มตะมาคุณ
อืมไปละ
เมื่อได้
อ่ะยิ้มยิ้มยิ้มมาสบายดีปะน้องพี่ยิ้ม
อ่ามาเฮ้ย
ย่างหัว เอ อย่างหัวขี้แม่มันบักอึ่งนะ
เฮ้ยเอ็งมามื้อนี้มีฮอดอันพรฮอดแพนบ่ได้เฮ้ย
อื มอะไรเจดำเจ
มา
อันอันอันซื้อโต๊ะออกมายังเฮ้ยอันซื้อโต๊ะซื้อซื้อซื้อพรมาเฮ้ย
ดำจะจากมากูเมื่อนะ
อันซอยแม่น้องดำหน่อยติ
เออ <laughs> เฮ้ยโตก็บอกผู้ใหญ่ใจดีเฮ้ยโตก็บอกเองติเฮ้ยนี่น่ะผู้ใหญ่ใจดีนี่น่ะโตก็บอกติ
ตัวก็บอกผู้ใหญ่ใจดี
อืม
ป้าลุงผู้ใหญ่ใจดีอัน
ซื้อให้เองใส่นี่นะเฮ้ย
ซอยอุดหนุนแม่น้องดำหน่อยเด้อ
ซอยอุดหนุนอันแม่น้องดำหน่อยเด้อพี่น้อง
อืม
น่ะมันหูจักอีเฮ้ยห้องผู้ชายแม่ยิ่ง
อืม
มันเป็นพ่อค้าได้อีได้
โอ้โห แดงด้วยในตีน
ใส่
ในตีน
โตคือบ่เอาศอกมาขีดใส่
นี่แม่
บ่มี
โอ้ย
หนังหน้าก็แม่ตะปูไหลไหลงามงะ
อันหยัง
เอาศอกมาขีดเด้อ
ได้แล้วเองสั่งนะเฮ้ย
ฮะ
อีแม่เองสั่งนะ
สั่งอะไร
<coughs> เนี่ย
อันอันวางได้นี่กา พอน้องดำไปคืนในแม่ตะปูเจ้านี่ก็คืนแกง
ขึ้นนะสาย
บ่ได้เด้อเฮ้ยบักกูสั่งนะบ่ได้บัดบัดขึ้นแกงซีมันเหรอได้
<coughs> ผักกะเล็กนะ
อันเมื่อวาน
อืม
เมื่อวานกันยาย
ตายกะอย่างดอก บ่ได้กูก็ซื้อมาแกง สิสอหยัง
พญากซื้อยังให้ไปขึ้นเราเฮ้ย
ขึ้นแต่อย่างได้
ฮันแน่นะ ยังยังอยู่
ขึ้นมาไปสิขึ้นได้บัดนี้พอดีละตายก่อนได้กิน
เอา เป็นไงได้สะ รับจ้างเตะ
<coughs> ใครให้ยังตู้นะย่านไพ่บ่ออกบ่
รับจ้างเต้นเฮ้ย
เว้ย
นี่ละบอกรับจ้างเต้นคือไหนร้อยห้นึ่ง
โอ เขามีสติกเกอร์ติด
คันบ่มีเวียกอย่าให้เขาไขถิหลิมเลยเด้อตู้ ไพ่ออก
เฮ้ย
นี่ละบอก
หึ
เฮ้ยเขามีอันน่ะติดข้างแน่เด้อเฮ้ยตู้เย็นกับตู้แช่ขนาดเฮ้ยบาดนี้นะ
ไปเอามาแต่ไสอะนะ
เข้ามาลูกหลานเข้ามา
เฮ้ย
ย่านอีโบลูกย่านอีโบ
โตเพิ่นได้มาแต่ไสเฮ้ย บ่ เออ
ฮะ
<coughs> โตกินข้าวกันยังเฮ้ย
แกงขี้เหล็ก
อืมเอาแกงขี้เหล็ก
เองก็กินแกง
กูได้กินยังวะแอดๆวะ
อุ่นนะ
โอ้ยจำพ่อพี่น้องเอ้ยดังฮาสบดีแท้ผู้ นางเข้มมันก็ขายขายตอกเท่าไรเฮ้ย
ตกสามพัน
เออ
อยากได้ยังรู้ห้องอยู่ดำดำอยู่
นางยาไก่ทองนะหายแลนนำ
บ่มันก็ยังมาอุดหนุนอัน ไม่เท่า
<coughs> หายแลนนำ เบิ้ลรถละกาสักบึ้มบึ้ม
นะครับ
อืม
ส่วนมาทำแบบน่ะ
เหม็นนางเข้มมันแหน่ๆพี่น้องเอ้ย
อยากได้ตัวใดลูก
อันมันนางเข้มอันเปียกเข้ามาซะนี่นะ
ไปซื้ออยู่ไส
ตลาดเข้ามา
อ๋อสั่งตลาด
อืม
อืม
หลบนางเข้มมอแหงเขาเอาอบใส่ทองยางนี่
อืมอืม บ่มื้อหนึ่งได้บ่สี่ห้าร้อยขายนะ
ฮันแหละ
ประมาณน่ะเนาะ
อืม
อุ้ยก็โอเคแหละเฮ้ยเนาะเนาะต่วน
โอ้ย
เออ มื้อหนึ่งได้สี่ห้าร้อย พี่น้องเอ้ย มันก็สมบ้านน้อยหั่นแหละสามสิบกว่าหลังคา
นอน
บ่อย่าบอกได้อยากได้อันนี้อีกนะ
ไก่ทองสิมาอุดหนุนแม่น้องดำพี่น้อง
บ่ บ่
ไม่ได้ซ้อค่ะ
อยากได้อันนี้นะมาอันมาปิ้นอีกนี่ บ่ลูก
งง
ไม่ได้ย่นอีเลย
มาถ่ายพัดแต่เปิดห้านมาถ่ายช่องซ้ำเถื่อเลยพี่น้องยังบ่มี เอฟ ซี อุดหนุนแม่น้องดำอยู่เลยพี่น้องเอ้ย สี่ซ่าหาสิบกว่าไปติเนาะ <coughs>
เอาเอาอยากได้ตัวใด ตัวใดลูกตัวใด
หัว
ตัวใดลูก
เอ้า ไปไปพ่อมา
มากับพ่อมาบัด
<coughs> มากับเขี่ยอีนะ
ตัวนี้บ่
ซื้อหยังบ่ไก่ มึงซื้อหยังซอยเขาน่ะอ๋อ
เออ
มันมีสองอย่างเนี่ยอยากได้นั่นนี่นะ
โอ้ พอดูพ่อค้ากับพี่น้อง
นี่จังหวะอันอันมาอุดหนุน
เออเด้พ่อค้ากับเสื้อแดงๆค่ะ
บอกอันอันบ่คืออัน
<laughs>
เฮ้ย
ผู้จับกล้องฉันนะเอ้ย
หาเองสิว่าเฮ้ยคันเองเช่นตัวนี้เองมาอันยามเรียกงัวบ่ได้
อ้าว
เออ
ตายแล้วบัดนี้
เอ็งแก่คนมาให้อุดหนุนน่ะก็บุญตัวละเฮ้ยแก่ก็เอ็งแก่เขามาอัดสามผู้
เออ ไผสิแก่เองมาบ่านี่
เออ
ขยะ
<coughs>
เออ
อืม
เออคือบ่รู้ตื่นมานี่ขี้ตะเว้นขึ้นรถแดดก็ได้ก็ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาเอาเนี่ยนั่นแหละเฮ้ยดี
อืม
โต๊ะเส้นอันเต้งอะไรเฮ้ย
อืม
อันโต๊ะจังสิได้มาดู
<laughs> ฮิ
เอาตัวใดลูกเอาตัวใดเอานะแม่
ว
เอานะแม่ เอาตัวนี้คือตัวนี้
โต๊ะจังสิได้มาดู
เขาปิดโรงเรียนบ่นี่เด็กน้อยนี่ อืม
ปันพูน
อันเจอตัวใด
ตอนนั้นเขาเจ้าบุปิด ถามปันพูนเดียวเขาว่า
เออ อ่าอ่า
อันนี้ว่ามาว่ามา
เป็นหยังก่อนนิน
บ่อยู่
แล้ว สบายดีเพิ่นนะแม่ อ่ะสบายดี
อะ
อืม
เอามันเอาเลย
ขนม
อยากกินนมบาดนี่อ้าว
ได้ตัวนี้บ่
อืม
เอา
นมนมบ่
โอ้ อืม
อยากได้นม
พอลูกหกลูก
ตามมาให้
เว้นว่าเป็นไร
เจ็ด
น้องไว้
ยิ้มเอ้ยลูกกูอยากได้ตัวนี้ยิ้มนะลูก
แม่ลูกหกลูกเจ็ด
มันเป็นหวัดได้มันเป็น
อื่นมันบ่ได้จะ
เต็งเอิญยายแปรเฮ้ยไปขึ้นเรียนอยู่เทิงนั่งอยู่ในห่มบกนั่งของหมอกอยู่ ไปเอาให้มันนะขอเลย
เอาลูกมา เอาไป
เอ้ยพอค่ะพี่น้องเอ้ยอืม
อุ้ย สองก้อนสองก้อน
อืม
พัน
โอ้ลูกค้ากับพ่อค้าน่ะพอปานกัน
ว่าให้สามเก้าสามเด้อเฮ้ย
เสียงรถไถไผบัดนี่
บอก ให้สามเอาสามคุณน่ะ
ให้สามเก้าสามเด้อบายบานี่
ให้แก่พื้นน่ะ
มันลูกจ่อยวะ
แก่มาดังได้ได้น่ะลองลงเตาบ่
เออ ลงเตากลาง
เออ
แขกเอ้ยจ่ายให้เด้อแขกเอ้ย
เป็นเวรสิหายวายวอดพี่น้องเอ้ยหายแหล่น้ำรถประมาณกูจ่ายบัดนี้ จะแม่สะอาดบัดนี้ <coughs> โอ้ยดำเอ้ยแม่บักดำ ดังสิหักแล้วโพดว่าเหม็น เนาะดำเหม็นแห้งอหลี
แล้วจะว่ามันดังเข้มนะ
พูนเฮ้ยตัวบ่ไปตากอัน ใส่ขางอันนี้เด้นี่ มันจังถึกแดดแห้ง
ยังเว้นแบบว่า
แดดยามแลงเลยนะใส่ผ้าตะด่างตัวน่ะหม่องผ้าตั้ง
คนเนาะ
<coughs> คนเขามาเขาบ่จักเขาสิว่าเหม็นอีสังแหละ
เว้นยังอยู่เลย
อืม
บอกอยู่ให้ไปตามไปทั่วพูด
เป็นสมุนไพรเมื่อวานเนี่ยนะเฮ้ยไปลองตลาดนะอุยจะปันหอมแท้
โอ้ยคุณโลสิหาก
อ่าจะเป็นมันหอมพี่อ่ะ
เหม็นอื่นๆ สมุนไพรอันแบบ ยาดีอิหยังทุกอย่างเด้พี่อ้ายเป็นหากไม้เป็นอิหยังน่ะ
เออ
เกลื่อนอยู่ได้ <coughs> อันนี้แนวอบอิหยังพี่อ้ายเนี่ยอบเป็ดบ่
อ่า เออเขาเอิ้นกะหรี่เขาเอิ้น
อ๋ออบเป็ด
อบเป็ด
กุ๊กทอง
อบเป็ด งัวได้เบิดแล้ว
อืม ปรุงก๋วยเตี๋ยวโอ้ปรุงก๋วยเตี๋ยวก็ได้
อืม
มามื้อนี้เครื่องมันหนากว่าเก่าหนาตากว่าเก่าพี่น้องเอ้ยมันก็ดื้อไปเรื่อยๆหั้นแหละเฮ้ย เนาะพี่อ้าย
อืม ขายเลยซื้อขายเลยซื้อมันน้ำมันเบิดนั่นแหละ
อืม
ขายแล้วซื้อไปเรื่อยขายเลยซื้อ
เออ มันคล้ายเลยห่วย
ขายเลย
อืม
ไปทางใหม่ <laughs> ไม่มันก็แวบลงแวบลงแหล้ว
เหม็นหึ่งๆพอเด้อ เออ
ขายเลยซื้อเครื่องเพิ่มขายเลยซื้อเครื่องเพิ่มเออ
การนั่นแหละการค้าการขาย
เออเฮาบ่ได้วางหยังหวังลาย
ที่เศร้าเมนกูอยู่บ่
ไม่ใช่ครับ
แต่น้อยหาใหญ่เนาะพี่อ้าย
อืม
มันก็แนวนั้นแหละ กินโลดกินโลดกินโลด
ภาวนาอะไรไทย
ของเฮาก็ตั้งร้านมา จักปีสิบ
อืม
ตั้งแต่โอ้ยหลายปีสิบกว่าปีแต่บ่ทันได้บักแท็กบ่วะ
เออ
หรือได้บักแท็กบักแท็กจนสิบเจ็ดสิบแปดละ สิบกว่าปีพู้นใดพี่อ้ายตั้งร้านน่ะ
เออ
เฮ็ดกาแฟก็ดีเป็นนัวห่อละแปดพันกีบ
อ้าว ตั้งแต่แป้งนัวห่อแปดพันกีบพี่อ้ายห่ออ่อนห่อน้อยหั้นเด้ เดี๋ยวนี้ห่อซาวซาวพันบ่
เออชาวพันธุ์เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ มันขึ้นสองทบสามทบโอ้พี่น้องเอ้ย
เออ ชาวพันธุ์เดี๋ยวนี้
<coughs> สิบกว่าปีเฮา
ห่อแปดพันกีบมีบ่วงพร้อมนะเนี่ย
เออบ่วงที่พร้อม่เออ
เอาบ ได้ว่ามาถิ่มแขวบัดนี้
ติดพร้อม
บ้านน้อยๆเด้อพี่น้องแต่บ้านน้อยๆซุเพิ่นเว้าแล้วบ้านน้อยๆแต่ใจใหญ่ซุเพิ่นว่า แม่นความเขาเจ้าอยู่ได้
เออ
<coughs> แนวขายดีน่ะคือเหล้าว่าซั่นแม่งดำว่ะ
อืม เรา
บ่เหล้าได้ได้พี่น้องเอ้ยน้องชายเฮาหั้นเด้บักมุมนะ มันเบิดมื้อหนึ่งสามสี่ขวดมันว่ะ ตายมึง
เรา ยาสูบ
อืมเหล้ายาสูบแนวน่ะขายดี
อืม
เอาตัวขายดีนี่แหละมาเรื่อย
เออ
ต่อไปก็คือแป้งนัวหมักพริกเกลือแล้วเนาะพี่อ้ายแนวคอกแนวครัว
เออเออ นัว
อืม
นัวขายดีอยู่
ยามมันร้อนก็แนวเย็นๆแล้วเจ้า
อืม
อืม
น้ำห้อนกินเย็นๆทั่ว
อืม ลูกก็สามชายหกชาย
อืม
บักดำจนมันก็เอาเมียอีกแล้วหั่น
<laughs>
หาก็เอาหาบ่ทันเอาเมียพอคนนะพี่น้อง บักดำมันบักดำมันสิเอาก่อนอ้าย
อืม อยู่เยี่ยง
หมอยอดนี่คือยังหึงอยู่ ยันเอาเมียไทยเวียงลงมาอยู่บักดำนี่ อืม
จักแว้เจ้าผู้บ่ปากเอาอันก่อนหมู่กับบ่จักแล้ว
หมอขอหมอยอดเนาะ
เอ้ย
คืออยู่ได้
ยามฮ้อนบุกปานใดเฮ้ย
ฮะ
ใครเนี่ยเย็นๆบ่อุกปานใดบาดนี้ได้ตู้เส ตู้เสเส้นพี่น้อง
มึงเป็นหนี้นะมึงบ่อุกบ่เฮ้ยเดี๋ยวนี้ใต้หนาวมานี่
ลุกอยู่แล้วเป็นหนี้เพิ่นเนาะ
เฮ้ย
ก็ได้
ว่าเอาหยอกมาเด้อพี่น้องเอ้ย
ว่าเดี๋ยวกันซื้อไอ้ตู้
อืม
เป็นหนี้ให้
อ่างทาง เสียใจพี่จังเฮ้ย
ติดหนี้บ่คือ
เฮ้ย
ติดหนี้บ่คือติดปืนพะนะ
บ้านบ้านเขาขาได้แล้ว
ว้ายหามาขาก็ขึ้นตัวปสิเห็นซะบ่ตัวปสิว่าเฮาซะบ่ เอ้ย
เด้ว่าเอาเมียนเลยเด้
<laughs> เขามาขาว่าสิว่ากูซะแล้วนะสู
เขาขาขึ้นเล่น
เขามาขาขึ้นสิว่ากูซะแล้วนะสู
จำ ก็แห้งกันหนามาใส่สองพัน
อืม บ่ได้พี่บ้า
เออหมอฮะ
อย่าสูอย่าไปกินน้ำมันนะ
ได้ดอกได้
โอ้โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
สี่หนา
โอ้ยจะเป็นกูงาม
ไข่ลูกดาม
ดูนะ
อืม
เสียไปยัง
เอามาแต่ไซมาหน่อยนะ
โอ้ย
มาหน่อย
จะเป็นว่าใจเลย
เขาเอามาให้มาถิ่มให้เขาเอามาลายตู้
โอ้ย อ่ะ